กำลังจะเดินไปที่หาดโอ้ข้างล่างก็มีมุมถ่ายรูปด้วยนะ สวยเหมือนกัน Saint Tropez Beach Resort นะครับ อันนี้จะเป็นรีสอร์ทที่ติดกับชายหาด แล้วก็ด้านหลังของเราเนี่ยก็จะเป็นที่ชื่อว่าหาดแหลมเสด็จนะครับ
Wanna lay by a lake in Norway. I wanna walk through Swedish fields of green. I wanna see the forests of Finland. I wanna sail on a boat on the Baltic Sea.
And when I feel like this, I'm immortal. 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 Don't be scared.
สวัสดีทุกคน เดี๋ยววันนี้เรากำลังจะไปกันที่จันทบุรีกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันเนี้ยเราจะขับรถไปถึงที่นู่นใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงกับอีก 39 นาทีนะครับ จากปทุมธานีนะครับถึงที่จันทบุรีเลย แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ขอซื้อแม็กก่อนนะครับ ครับ โอเค ตอนนี้เราก็ซื้อแมคโดนัลล์เรียบร้อยแล้ว เพื่อมาเติมพลังนะครับ ก่อนที่เรากำลังจะไปที่โรงแรม แล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็คงจะไปเดินเล่นแถวชายหาดกันนะครับ เพราะว่าน่าจะไปถึงที่นู่นประมาณบ่ายนะครับ วันนี้น่าจะถ้าเกิดมีเวลาจะไปประมาณ 3 หาดแถวๆนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่จันทบุรีเลยนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในที่ห้องพักเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราเข้ามาที่ รีสอร์ทที่ชื่อว่า Saint Tropez Beach Resort นะครับ อันนี้จะเป็นรีสอร์ทที่ติดกับชายหาด แล้วก็ด้านหลังของเราเนี่ยก็จะเป็นที่ชื่อว่าหาดแหลมเสด็จนะครับ จะคล้ายๆกับหาดแหลมสิงห์แต่ว่าหาดแหลมสิงห์เนี่ยเราต้องขับไปอีกนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมก็จะรีวิวห้องพักให้ก่อน ก่อนที่เราเข้ามาเราก็จะเจอตู้เสื้อผ้านะครับ แล้วมาที่ห้องน้ำอันนี้ก็จะเป็นชักโครกนะครับนี่ วันนี้ก็จะเป็นอ่างล้างหน้า แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกระจกนี่ อันนี้ก็จะเป็นที่เหมือนแต่งหน้า ที่อื่นส่วนมากผมจะไม่เห็นนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นที่เป่าผม ที่นี่ก็จะมีแค่ เป็นฝักบัวแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีช่องพวก ยาสระผมพวกที่อาบน้ำนะครับ เรามาดูกันที่ชั้นนะครับที่วางของพวกกาน้ำร้อน นี่ก็จะเป็นพวกถ้วยชาม น้ำแก้วนะครับ เขาก็จะมีกระจกเหมือนกันเอาไว้สำหรับว่าใครแต่งหน้าก็ได้ แล้วก็มาด้านนี้นะครับ ก็จะมี ที่วาง ของนี่ยาวมาก แล้วก็จะมีรองเท้าให้ อันนี้ก็จะเป็นเตียงน่าจะประมาณ5ฟุตมั้งประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะเล็กๆ แล้วก็มีโทรศัพท์ อันนี้ก็โคมไฟนะครับ เป็นโซฟาขนาดเล็กนะครับ โอ้ข้างนอกเขาจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าไงเหมือนสวนสนุกอะ เล็กๆ เป็นเหมือนสระว่ายน้ำสวยดีนะครับ แล้วก็ เดี๋ยว เย็นนี้เราจะมารีวิวกันที่สระว่ายน้ำทีหนึ่งและมาว่ายน้ำกันด้วยนะครับ แต่คราวนี้ผมจะ ไม่ลืมเอาไมค์ออกแล้วก็มือถือ ออกจากกระเป๋านะครับ เพราะว่าคราวที่แล้วที่ไปเนี่ยผมโคตรโชคร้ายเลย ตอนนั้นที่กระโดดน้ำเนี่ย ดันไม่ได้เอาไมค์ออก แล้วก็มือถืออยู่ที่กระเป๋าด้วย แต่ยังดีที่มือถืออ่ะมันเสียแต่ว่ามันซ่อมได้ แต่ว่าไมค์เนี่ยเสียแต่ว่ายังไม่ได้ซ่อมรู้ว่าซ่อมได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวเราไปกันที่หาดแหลมเสด็จนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเล่นโดรนกัน โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันกำลังจะเดินไปที่หาด โอ้ ข้างล่างก็มีมุมถ่ายรูปด้วยนะ สวยเหมือนกัน เขามีห้องข้างล่างด้วย อ๋อเขาทำเป็นโซนๆเลย อันนี้จะเป็นห้องใหญ่ นี่อันนี้แบบว่า เป็นห้องใหญ่เลย นี่มี2ชั้นด้วย โอ้นี่ไง นี่ โหดีไซน์เก๋จังเลยอ่ะ เดี๋ยวต้องมาถ่ายรูป สักช็อตหนึ่งนะครับนี่เรามาดูนี่ชายหาด ตอนนี้อากาศนะครับ ก็ร้อนนิดหน่อย แต่ยังดีที่ลมไม่แรง นี่เรามาชายหาดแล้วอันนี้เป็นหาดแหลมเสด็จนะครับนี่ สวยงามมากนะ สวยสวยสวยเดี๋ยวหลังจากนี้ขอบินโดรนก่อนนะครับเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูแล้วรวมถึงรีสอร์ทด้วยที่ผมอยู่นะครับเดี๋ยวจะเก็บภาพให้อีกทีหนึ่งนะโอเคครับเดี๋ยวเจอกัน
Wanna lay by a lake in Norway. I wanna walk through Swedish fields of green. I wanna see the forests of Finland. I wanna sail on a boat on the Baltic Sea.
ตอนนี้เราก็มากินข้าวมื้อที่2นะครับมื้อแรก ผมกินแมคโดนัลล์มาแต่ว่าไม่เยอะหลังจากกินแมคโดนัลล์เสร็จก็ไม่ได้กินอะไรเลยเดี๋ยวหลังจากนี้ ผมกินข้าวเสร็จปุ๊บเดี๋ยวจะไปที่หาดเจ้าหลาวอีกทีหนึ่งก็คือ ผมจะเดินไปเพราะว่าจริงๆอ่ะหาดมันจะ ติดกันนะครับสามารถเดินไปได้แล้วก็เดินกลับมาที่ หาด แหลมเสม็ด แหลมเสด็จได้ทีหนึ่งนะครับชื่อจะคล้ายๆกัน จะมีแหลมเสด็จกับ แหลมสิงห์ แต่ว่าแหลมฉบังนี่ไม่มีนะครับคนละที่ โอเคครับเดี๋ยวเรากินข้าวตรงนี้เสร็จแล้วเราจะไปที่ หาดเจ้าหลาวแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันทีนึงนะครับโอเคครับ ตอนนี้ผมเติมพลังเรียบร้อยแล้ว กินอาหารเสร็จเราก็มาเดินต่อกันที่หาดเจ้าหลาวเขาบอกหาดเจ้าหลาวเนี่ย มีคน นักท่องเที่ยวเนี่ยมาเล่นกันเยอะมากๆนะครับ เป็นหาดชื่อดังของที่จันทบุรีเลย แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าส่วนมากคนจะไม่ค่อยรู้ว่าที่นี่มีหาดเยอะเหมือนกันนะครับ นี่ผมเห็นมีรถไอติมด้วยอยู่ไกลๆ2คันเดี๋ยวเราลองไปดูกัน อันนี้น่าจะมาเหมือนกับว่า ทัศนศึกษาอะไรประมาณนี้ แน่ๆ เดี๋ยวเราจะเดินกลับไปตรงรีสอร์ทแล้ว เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ลองดูทีนึงนะครับ ตอนนี้เราก็มาที่หาดแหลมสิงห์เรียบร้อยแล้ว จากหาดเจ้าหลาวมาถึงนี่ประมาณ 30 นาทีนะครับ แล้วระยะทางเนี่ยที่ขับมาเนี่ยก็มีขึ้นเขาบ้างแล้วก็ลงเขานะครับ เรามาถึงนี่ก็5 โมงแล้วก็เย็นแล้ว แสงก็เริ่มจะไม่ค่อยมีแล้วนะครับ แต่ตรงเนี้ยที่บอกคือน้ำทะเลไม่ค่อยสะอาดนะครับ แล้วก็ขยะเนี่ย เยอะมากเราลองดูกันนะครับ ตรงนี้จะมีร้านอาหารด้วย สามารถนั่งกินข้าวได้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกเรามาดูขยะกัน เยอะมากนะครับ เราสามารถที่จะเดินไปถึงตรงนู้นได้เลยนะครับสองฝั่งนะ โอเค เดี๋ยวเรา มาถ่ายรูปเก็บภาพบรรยากาศกันตรงนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับไปรีสอร์ทแล้วก่อนที่มาเนี่ยผมเห็นนะอ่าวตรงนี้เยอะมาก อ่าวหมูอ่าวยางอ่าวแล้วก็มีอ่าวกระทิงนะครับ เดี๋ยววันหลังเราจะมากันที่ อ่าวแถวๆนี้กันทีหนึ่งนะครับ เพราะจริงๆอ่ะมีเยอะมากที่ยังไม่ได้ไปเลย โอเค เดี๋ยวขอถ่ายรูปเก็บภาพบรรยากาศสวยๆให้ทุกๆคนได้ดูกันนะครับ
Voices in my head scream so loud. Never know what they're talking about. Now I've got you under my skin. I feel it's melting. You got my body feeling things even I can't resist. No, I can't resist. I can't resist.
เดี๋ยวผมขอสรุปเลยนะครับว่าวันนี้เราไปไหนกันบ้าง ตอนเช้าเลยนะครับที่ไปก็คือรีสอร์ท เสร็จแล้วเราก็ไปที่หาด แหลมเสด็จนะครับ แล้วก็ไปที่หาดเจ้าหลาว แล้วเมื่อกี้เนี่ยที่เราไปก็คือหาดแหลมสิงห์ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมขอไปหาอะไรกินกันอีกทีนึง แล้วก็จะไปเล่นน้ำแต่ว่ายังไม่ได้รีวิวนะครับ เดี๋ยวค่อยรีวิวพรุ่งนี้อีกทีนึงนะครับ วันนี้ขอ relax แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่อง leng pa tiew ด้วย อยากให้กดกันเยอะๆเยอะๆแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปสถานที่สวยๆอีกนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันที่คลิปหน้านะครับ อันนี้คือเป็น EP ที่ 13 เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมี part 2ต่อนะครับ โอเค วันนี้ก็ต้องบอกว่า บ๊ายบายครับ